เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ชอยพีสวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านพร้อมร้านค้าทำเลทองท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกอยู่ครับ มีบ้านแล้วก็มีร้านค้าครับ ตรงด้านหน้าเป็นร้านค้า นี่ครับทำเลดีทีเดียวถมสูงกว่าถนนสวยๆครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังเป็นบ้านสำหรับอยู่อาศัย มีพื้นที่ว่างเลยครับ ไว้นั่งเล่นพักผ่อนหย่อนใจ จัดสวนหย่อมทำประโยชน์กันได้อีกเยอะครับ ทำเลดีครับ อยู่อาศัยก็ได้ ค้าขายก็เหมาะครับ อยู่อาศัยก็ไม่ต้องเข้าซอยลึกเดินทางสะดวก ค้าขายก็เปิดการมองเห็นได้เยอะเลยทีเดียว ตัวบ้านครับมี สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ แถมแอร์ให้ด้วย สอง ตัว ถนนด้านหน้าถนนนฐสามศูนย์ห้าสี่ อยู่ซอยไม่ได้อยู่ในซอยครับ อยู่หลังวัดไผ่โรงงัวครับ ใกล้กับอนามัยวัดไผ่โรงงัว หน้ากว้าง สิบเอ็ด เมตร ยาว สามสิบแปด เมตรครับ ราคาสุดคุ้ม หนึ่งล้านเจ็ดแสนบาทเท่านั้นเอง บ้านทำเลค้าขายราคานี้คุ้มๆครับ น้ำไฟสะดวก มีไฟส่องสว่างถนนให้ด้วยครับ สว่างไสวไม่มืดไม่เปลี่ยว ท่านใดสนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ ไปดูฐานที่จริงประกอบการตัดสินใจก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยครับ ติดต่อนัดหมายโดยตรงได้เลย บ้านพร้อมร้านค้าพื้นที่ หนึ่งร้อย ตารางวา ราคา หนึ่งล้านเจ็ดแสนบาทนะครับ อยู่อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี สนใจก็ติดต่อเข้าไปได้ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ